สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้นะครับมีหลายคนเรียกร้องมาเยอะมากเลยนะครับว่าให้หาโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตนะครับที่ราคาไม่แพงนะครับราคาแบบถูกๆเลยมารีวิวให้ดูหน่อยนะครับวันนี้ผมเลยไปเจอตัวนี้มาครับ Lenovo นะครับ M7 Tab M7 นะครับคือ Tab M7 นั่นเองนะครับตัวนี้ราคา 3,000 กว่าบาท 3,300 กว่าบาทนะครับแล้วแต่ร้านด้วยนะครับพอไปเจอตัวนี้มานะครับก็เลยแบบเฮ้ยมันน่าเอามารีวิวให้ดูนะครับว่าเจ้า Lenovo ตัวนี้ในราคา 3,000 กว่าบาทเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดสเปคของเจ้า Lenovo Tab M7 ตัวนี้กันก่อนนะครับตัวนี้นะครับแรมนะครับภายในเครื่องให้มา2 จิกนะครับแล้วก็รอมเนี่ยพื้นที่จัดเก็บให้มาในตัวเครื่องนะครับ32 จิกนะครับแต่เราสามารถเพิ่ม micro SD card ได้ถึง 128 จิกนะครับหน้าจอเป็น IPS ขนาด 7 นิ้วนะครับความละเอียดอยู่ที่ 1024 คูณ 600 นะครับก็ความละเอียดอยู่ที่ HD นะฮะ ตัวนี้เป็น Android 9.0 แล้วนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเท่ากันนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ สามารถใส่ซิมได้โทรเข้าโทรออกได้ใช้ได้เหมือนโทรศัพท์ทั่วๆไปเลยนะครับ แบตเตอรี่ 3,590 มิลลิแอมก็เพียงพอต่อการใช้งานตลอดทั้งวัน ตัวจอตัวนี้นะครับเท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับนอนดูหนังเล่นเกมฟังเพลงดู YouTube ดู Netflix ดูอะไรก็แล้วแต่นะ ผมว่าจอตัวนี้มันถือว่าโอเคนะครับ ไม่จ้าแบบ มันตามันไม่ล้า มันถือว่าโอเคเลยแหละ ตัวนี้จอมันอะดีไซน์ของเขานะเรียบหรูดูดีนะครับ ดูพรีเมียมเลย คือแบบโอเคแล้วก็ราคาถูกราคาแบบไม่แพง ถ้าเกิดถามผมนะว่าชอบตรงไหนนะครับ ผมชอบที่ตัวดีไซน์ ดีไซน์เนี่ยดูพรีเมียมมาก แล้วก็ตัววัสดุทั้งหมดนะครับ เป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลยนะ 90% ของตัวเครื่องเลยนะครับ แล้วก็บางบางมาก บางแบบบางนิดเดียวเลยอะเนี่ยถ้าเกิดวางบนมือเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ บางมากเลยนะครับ บางเพียง 8.25 มิลลิเมตรนะครับถือว่าโอเคเลยเป็นแท็บที่บางมากนะครับ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ IPS นะครับ เป็นแบบเวลาเราดูวิดีโอดูหนังดู Netflix ดู YouTube ดูอะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะให้แสงที่แบบสีมันสดใสอ่ะ คือแบบสีมันไม่ drop ลงนะครับ ตอนที่เราใช้แท็บตัวนี้ไปนานๆนะครับ เราก็ไม่ค่อยรู้สึกที่จะล้ากับดวงตาสักเท่าไหร่นะ ถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าแสงสีฟ้าเนี่ยเขาลดได้ดีมาก แล้วก็เวลาเราดูนานๆ จ้องจอนานๆเนี่ย มันไม่ปวดตา มันไม่ปวดหัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เราดูสเปคของ Lenovo Tab M7 ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มากันบ้างดีกว่าว่า ในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ตัวเครื่องเขาอย่างที่เราเห็นไปนะครับเขาก็จะมีเคสซิลิโคนใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นแบบนี้มาจากศูนย์เลยนี่เรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็มีฟิล์มกระจกกันรอยมาให้ด้วยแต่ตัวนี้ต้องมาติดเพิ่มเองนะครับของ Lenovo เลยนะครับ มีกระดาษมีอะไรมาให้เรียบร้อย คืออุปกรณ์สำหรับที่จะติดฟิล์มหน้าจอนะครับ ก็ไปติดเองได้นะครับ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้ มีที่เสียบเอาไว้เนี่ยเอาซิมออกตัวนี้นะครับ มีที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้เป็นภาษาไทยครับโอ้โห ตัวนี้ดีครับผมตัวนี้ดีนะครับเผื่อใครนะครับที่เอาไปแล้วแบบเฮ้ยมันมีแต่ข้อมูลภาษาอังกฤษนะครับตัวนี้มีคู่มือภาษาไทยไว้ให้ด้วยนะครับสามารถที่จะอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจได้ง่ายๆนะครับตัวนี้นะฮะโอเคเรามาลองเล่นกันดีกว่าว่า มันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ 3,000 กว่าบาท 3,300 กว่าบาทนะฮะตัวนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่เอาไปซื้อไปให้ลูกให้หลานเล่นนะครับหรือว่าเอาไว้ใช้เรียนออนไลน์ก็ได้เอาไว้ประชุมงานก็ได้คือ เอาไว้ใช้เองอ่ะผู้ใหญ่เอาไว้ใช้เวลาแบบเปิดงานเปิดแบบเปิดอะไรพวกนี้แล้วก็ดูหลายๆคนถ้าเกิดว่าเราดูจากในโทรศัพท์มือถือจอมันก็เล็กใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเรามีแท็บตัวนี้เราส่งไฟล์งานเข้ามานี้แล้วเราก็เปิดดูจากในนี้ได้นะครับหรือว่าใครที่ซื้อไปให้ลูกให้หลานเล่นผมว่าราคามันไม่แพง 3,000 กว่าบาทก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับเรียนออนไลน์เนี่ยตัวนี้แอปพลิเคชันรองรับหลายอย่างมากคือเหมือนโทรศัพท์ทั่วไปเลยราคาแพงๆเลยนะครับตัวนี้ Netflix ดูได้ YouTube ดูได้ Facebook เล่นได้ Line เล่นได้ แล้วก็ Zoom ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะลองเข้า Zoom ให้ดูนะตัวนี้หลายๆคนก็อาจจะซื้อไปเพื่อให้ลูกให้หลานใช้การเรียนออนไลน์นะครับการเรียนออนไลน์ตอนนี้เขาก็ใช้ Zoom กันซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะเดี๋ยวจะมาลองเข้าให้ดู2 3ให้เข้าไหมโอเคเข้ามา ปึ๊บ นี่ครับ นี่นะฮะก็เข้านี่นะครับเห็นไหมฮะ เราก็เข้าไปแล้วเรียบร้อย มันก็จะ ออกมาที่เครื่องนี้ด้วยนี่ออกมาที่คอมตรงนี้ด้วยนะครับก็สามารถใช้งานได้คือพวกโซเชียลต่างๆนะครับสามารถใช้ได้หมดปกติเลย สามารถถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้ไม่มีปัญหาอะไรโหลดเกมเล่นได้บ้างนะครับตัวนี้จริงๆเขาไม่เน้นเล่นเกมโซเชียลได้ทำงานได้เรียนออนไลน์ผมว่าทำได้ดีเลยตัวนี้สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพกคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ๆหรือว่าแท็บเล็ตราคาแพงๆผมแนะนำนะครับ Lenovo M7 ตัวนี้ผมว่ามันก็ตอบโจทย์ดีนะครับ 3,000 กว่าบาท 3,390 บาทแล้วแต่ร้านด้วยนะครับก็เอามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่มองหาแท็บที่สำหรับจะเอาไปเรียนออนไลน์สำหรับจะเอาไปทำงานอยู่อะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ ราคาไม่ถึง 4,000 3,300 ผมว่ามองว่ามันโอเคเลยใช้ได้พอใช้ได้นะก็ถือว่าโอเคใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับโซเชียลใช้ได้ทุกอย่าง Zoom ใช้ได้ LINE ใช้ได้ทุกอย่างโอเคก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับบ๊ายบาย